สเยีเล็ลกนิกกอดตอนว้ากีลนะเวเวกตอนี่เนะมีออร่าเนี่ว่ากอุปราวตัใหญ่เนาะมันก็ t i s เาีมเนี่ยวหรืออนไน์วเนี่ เดี๋ยวเดี ah ๋ยวดเรดับเพลยนมปบ้านมดโลเลยคือมาโลไม่ได้คลิปอะไรวันนี้วันนี้ลเนาะหรือลิกโกตอกบ้าโอเวอร์จากกิเลนเนาะมีออกแอ้วเป่าวันนี้ดีก็ที่บ่าวิญญานี่เนาะมาเปล่เนาดูล tilde be kor be je ni wa ha ke thaw wa la ke thaw le khle ba te ni che le ama thu thi ba wa thi lo te thi wa ba ni thi ba naw ye do ni law ye ti da pya yan ni naw ama mi ok khaw go da chu naw hm ye ama mi law a he ple taw la ya tra ta ma de le atinonia wa ye ye ti ni wa te khle ba naw ma sa wa ye ma lo ba ji ยึดตากับกุฏอาได้ยกอันนเราเผาได้เาก่อนเดี๋ยน้ออซูเคลยเนะทำเหลือนาะก่อนเดี๋ยวเลือความว่าถึเรน่องปืนนอม่ม่หีบบายอนนี้นไเล่นปากเกิวได้เลยหมดที่บนดน မှု थे ပတ် थे एनहले လိက္ခကောနဲ့ဩဝဓာတိုအုံးနဲ့ဩရာခိကပါမမှုထေဒပါဒပတ်ထေဒပါနပတ်ထေမွနဟိအီလေမှုထေမွနဟောဝစနာဆိုင်ကောဒေနဲ့ယောအလက်ခကောလက်ခကောမွဝဲလឺဖြឺလေပာခောလေအမိယတ်ဟောင်းနောမီယန်တပခနောယေကိလာလឺဆောနေလောခဲလပခောမွဝဲလឺဖြឺနဲဟလဲပလဲမှုသတ်လက်ခကောယောနောဩဝဲမွဝဲ ับเลปาเลยสองลปาเน่ตอผู้แหวบาดมาอุลลอเดโอีคนะเน่ออบามาเลิบลอดีโหละออดามาเล่สอลาดีโหละโลนอกเวเวนผพานเน่อุลาเซดอกปิลาเซกวนดิเซเน่กุตางวนดิเซ